สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมเคียวคูนะผมจะมาเล่น Minecraft
เปิดแค่นี้เหรอ
เงียบเพีย ใช่ก็เปิดแค่นี้ไง
เปิดอะไรแค่นี้เปิดตัวให้เป็นนะโอ้โหจบแล้ว
เอ้า
วิธีการเปิดตัวจะต้องเอาทุกอย่างนี้โอเคนะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมก็นี่นะครับเรากลับมาอยู่กันในเกม
ก็ไม่ได้อัดคลิปนะ
Minecraft กันนะครับวันนี้นะครับเราก็มาเปิด Lucky Block กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กับพี่บอย kyoyakunch นะผมทุกคนก็สามารถไปอ่าน subscribe ช่องบอยได้ใต้ description ผมเลยนะครับเรามาเอา Lucky Block ดีกว่านะครับวันนี้นะครับเรามาเปิด Lucky Block TNT นะครับผมสู้กับ
อย่างวะ
ขอภาษาอังกฤษหนึ่งที่อะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงไม่ปิดมึงไม่
โอ้ยขอภาษาอังกฤษหนึ่งทีอ่านว่าอะไรครับอ่านว่าอะไรครับ
ฟันบอลพ่อ
ผิดครับอ่านว่า speak God ครับผมจะไม่ได้อ่าน speak God อ่านว่าอะไรว่าลืม เอาเป็นว่าอ่านว่าฟองน้ำแล้วกันนะครับผมตามวิธีของเรานะครับผมอะไร
เดิม ไม่เอาเปิดไม่เอาไม่เปิดนะไม่
ไม่ตามวิธีเราเปิดในน้ำมาลงมาก็ถ้าใครอยากสู้กับตัวใดนะทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแต่ถ้ามันมีผมก็จะมาสู้แต่ถ้ามันไม่มีก็จะไม่สู้ให้นะโอเคมาเรามาเข้าเรื่องต่อมาเปิดเลย1 2 3ปุ๊บอุ๊ยได้กล่องมาโอ้โหของดีของดี
หนึ่งสองสาม
ได้TNT
ไอคิวอยู่
อ้ายของตก โอเคครับมาเรามาเปิดต่อดีกว่าใน ABC อุ้ย แลกของดีนะเนี่ย แต่ว่าไม่มี diamond นะสิ
กูเกลียดหน้ากูอะ
<laughs> เพิ่งรู้เหรอรู้ไหมว่า TNT สามารถบวกได้โดยการที่จะวางแล้วก็ใส่ repeater แบบนี้นะครับผมแล้วก็แป้นเหยียบแล้วก็อย่างนี้นะครับผมไปแล้วช่วยด้วย กำลังหนีผมกำลังหนี TNT อยู่ โอ้ทำทำไมอะฮะ
พูดกับตัวเองอ่ะ
ทำทำไมอะวายเอ้ยอย่าไปตีมันถ้าไม่ตีมันนั่นไงกระเด็นเลยบอยใช้ปืนพิฆาตนะครับ มา
เดี๋ยวก่อนอย่าเดี๋ยวดูตัวนะ
อุ้ยในเสื้อเกาะวาย
ว้าย
เสื้อเกาะอู้เสื้อเกาะดีไหมเนี่ย
กูเป็นได้จริง
ไหนอุ้ยตกน้ำด้วยไม่ตกดินวะ
ตกดินทำไมวะ
อยากให้ตายไง <laughs> โอ้ยโอ้ปืนแรงอ่ะ
ตายแล้ว
โอ้ย Wither โอ้ยตายแล้วอุ้ยทำไมปืนแรงจังเลยอ่ะ แต่ก็กัน
แล้วประ
Wither ไม่ได้นะ อุ้ย
เด็นคือก็เป็นกล่องมึงไหม
เออว่ะกล่องเรานี่ว่ะโอ้โหจบแล้วปื้ออุ้ยธนู โอ้ย creeper มาช่วยแล้วต้องเจอดาบพิฆาต TNT ของเราโอ้ย
อย่าอย่าอย่า
ไม่กูจะช่วยตี creeper ไม่ได้ตีมึง <laughs> นายไม่คู่ควรกับปืนนั้นนะนายรู้ไหม
ข้าข้ามขึ้นอย่าหยุด
อุ้ยรองเท้า อะไรเนี่ยรองเท้าที่พังแล้วรองเท้าแตกหักนะครับผมงงเลย
ไข่
เอานั่นไงหมวกเอ้ยนี่ก็เสื้อแตกหัก อันไหนมันดีกว่า
ใช่ไหม
อ้าวเผลอทิ้งก่อนเลเวล12อ้าวหายเลยไม่เป็นไรหาใหม่ก็ได้
อ้าว ไม่ใช่ความผิดไม่ใช่ความผิดกู
ความผิดมึง โอเคเราจะบวกกล่อง15กล่องนะเพราะว่าเราอยากได้ปืนนะครับผมมาดูกล่องบวกซิว่าจะได้อะไรกันนะครับ
มึงบอกเลยว่า12กูเลเวล250ว่ะ
จริง
ใช่
มีด้วยเหรอ
มีกูใส่อยู่
อุ้ยโหด ปึ๊บอันนี้กล่องบวกนะ
เอาป่ะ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 ขายต่อเอาป่ะ
ไม่เอาอ่ะอุ้ยบอยดาบระเบิด ขอลองสักลองกับหมูก็ได้ โอ้ยโอ้ยเจ๋งเจ๋งโอ้ยอุ้ย อะไรโอ้โหกล่องบวกมันว่างเปล่าด้วยอ่ะ
อะไรวะ ก็ ติเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ
เออ ฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อน
เปิดแล้วนะ เฮ้ยมันไม่ตายว่ะ
เอ้ย มันตายแล้ว
มันไม่ตายอ๋อตายละ
อ๋อไงเปิดให้ละโอ้โหได้พีระมิดเชิญเลยค่ะ
กูว่าข้างในมันระเบิดได้เลย
ปึ๊บกล่องต่อไปโอ้ย
กูเต็มเลย ว้า
ระเบิดจริงว่ะอะไรอ่ะโอ้ยอะไรตกลงมา อ้าว โอ้ย
ยังวะ
TPA มาสิอันนี้ได้ชุดก่อนเลเวล2มานะครับเหมือนว่ามันจะมีเป็นเลเวล
เราไปไกลกับที่นี่เลยนะที่นี่มันอันตรายที่นี่มันมีแต่ปีศาจ
ทำไมอ่ะ ไฟไหม้ด้วย <laughs> ว้ายมาแล้วเอ้ามึงก็มาที่เดิมที่กูอยู่เนี่ย
อ้าวเหรอ
เฮ้ยเสื้อก่ออีกแล้ว โอ้เวล5เวลเดิมนะครับไม่ดีไม่ดีตัวเวล250เหมือนบอยแต่เราไม่ได้เลย
โอ้
อะไรอีกแล้วล่ะ
ระเบิดตูมตาม
ระเบิดชื่อมันก็บอกอยู่ TNT Lucky Block TNT
TNT แปลว่าทูโน่
โอ้ย
ไซ
มา Nether Star บวก100กล่องสักกล่อง มาฮะกล่อง100บวกจะได้อะไรกัน
มึงรู้บอกว่า TNT ย่อมาจากอะไร
โอ้ย่อมาจากอะไร
Tonight Two
ไปว่าอะไร
ไม่รู้เหมือน
เอ้าแล้วเล่นทำไม <laughs>
<laughs> คิดไม่ออกอ่ะ
ขวานอีกแล้วฮะ
ไม่ได้เตรียมกันไว้อ่ะไม่ได้เตรียมของเราไว้อ่ะ
อุ้ยโอ้ย
ตกใจ
ขวานนี้ damage 5 โอ้ my god
ปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บ stick
เอ๊ะ กูเหลือ20ออกไม่ใช่เหลือ50ใช่ไหม
อุ้ยกระเด็นอย่างไกล
อะไรอะไรอะไรฮะอะไรอะไร
อย่านะอย่านะ
อะไร
<laughs> ปึ๊บ
อะไรอะไร
กล่องบวกใกล้หมดแล้วครับคือผมว่ากล่องบวกแม่งกากนะต้องกล่องธรรมดา อุ้ย
ใช่หรอนายน่าจะ
soft TNT ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ที่
อ้า ช่วยแล้ว อ้าว แค่นั้นเอง
อุ้ยแต่แม่งเท่ว่ะ
ตกใจหมด ของใครวะ
ตกใจอะอะไรวะยังวะไฟไหม้ไฟไหม้
บอยมันจะมาอีกลูกหรือเปล่าวะเนี่ย
ไฟไหม้อะ
ไม่มาอีกลูก โอเค
ไฟไหม้ไฟไหม้ทีไฟไหม้
มันไม่เยอะหรอกหมวก Blaze helmet แปลว่าอะไรวะมันเป็นหมวก TNT โอ้ยอย่างสวยอะ โอ้ย ฆ่ามัน มากล่องต่อไปวายระเบิด โอ้ยระเบิดของกูใช่ไหมเนี่ย
เออกูยังไม่ได้เปิดนะอันนี้มึงแล้วแหละ
กูว่ามันระเบิดปิ๊บเดียวตอนนี้นะครับไฟไหม้ป่าแล้วปีเตอร์ก็กำลังอาละวาดนะครับมาเปิดต่อปึ๊บอุ้ยที่ขุด
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรยังไม่เข้าตัว อะไรอะคืออะไรอะ
ยังวะ
คืออะไรเหรอ
เอา
อ๋อ ใช่ Lucky Potion ไหมเหมือน
กูรู้
Lucky Potion เลยอะน่าจะ Lucky Potion นะ
ใช่ มันคือ lucky potion แต่เป็นแบบลบร้อย
เราเก็บบวกไว้สิเก็บบวกไว้
ไม่มี มันมีแต่เก็บมันมีแต่ลบร้อย
อ้าย อ๋อไม่มีบวกเหรออ๋อโอเคมา ชาตินี้จะได้ปืนเหมือนกับบอยไหมเนี่ยผมดูแล้วไม่น่าได้นะครับ
ไม่ได้หรอก เฮ้ยเดี๋ยว
โชคดีของบอยจริงๆอ่ะ บอยถืออะไรอ่ะ ย่าได้ปืนแล้วเว้ยอ้า
บ้าเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ไอ้นี่มันมีของดีหนีเร็วหนีเร็วบนฐานหนีเร็ว
ได้แล้ว
ลาก่อน
จริงๆได้แล้วแต่เงียบไม่อยู่ <laughs> ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับ มาเปิดต่อว้าย
เอ้ยมึงเสกใช่ไหมไอ้ขี้โกงไอ้
เสกอะไรล่ะ อุ้ยแต่ปืนมันก็มีข้อเสียนะคือมันยิงแล้วมันกระเด็นไปไกลมากเลยอ่ะมัน damage ต่อลูก30
โกง ไปแล้วเนี่ย
30เองนะบอยมันบอกอ่ะตอนแรกนึกว่าเป็น 100
เจ๊สามปี จะฆ่าได้เลยนะ
30ก็มันบอกว่า30ถูกแล้วนะ 30 ต่อนัด
ฆ่า Wither ได้นัดเดียวฆ่า Wither ได้นัดเดียวนี่คือ Wither เลือด30หรอ
ไม่รู้สิ Wither เลือด30ล้อเล่นมันไม่30นะ Wither เลือดเป็น100กว่า อุ้ย
เฮ้ย ทีกู
บินได้เหรอ
ที
เฮ้ย
เดี๋ยวนะอันนี้ไม่ใช่เป็นได้เดี๋ยวนะกูเรานะอันนี้ได้
บอย บอย
TNT อะอันนี้
ไม่ บอย ข้างในมันมีชนวนอยู่มึงไปไกลๆนะมึงกลับมาดินะ อ้ายกลับมาดิ ไม่เอา
กู จะระเบิด
ไม่เอา ไม่เอา มาครับ
เอาได้หมวก250เหรอ
โอ้ ได้แล้วเหรอ มีกี่ใบ
ใช่
มีใบเดียวเหรอ
มีใบเดียว
อ๋อโอเค
หมายถึงมันเป็นแยกส่วนอะ
อ๋ออุ้ยได้ธนูมาว่ะ
อ๋อ
โอ๊ย
เฮ้ยไอ้
ไอ้มันไม่โดนเอ้ยมันโดนแล้วโอ้โห
มันโดน
ไม่อยู่แล้วไปแล้ว
ตัวเองไอ้สัตว์อยู่เฉย
ฮะ อะไร
เขาให้ตัวเองนะ
หมวกอะไรวะหมวก250 กาก
เอาไม่ดอก เอาปะมึงจะเอาใช่ไหมมึงจะดวลกับกูใช่ไหม
ไม่เอาแล้ววาย ปึ๊บวาย คืออะไรอ่ะเราเปิดได้ระเบิดนะครับ
แล้วเบิดตายแบบงงแล้วอยู่ๆก็ตายวัด
Lucky Block TNT มันก็ต้องเข้ากับ TNT อย่างนี้แหละ ยอดเยี่ยม ระเบิดอีกแล้วแน่ๆเลยไม่อยู่แล้วนั่นไง
รองเท้ากูไอ้สัตว์ กูจะครบเซตแล้วนะกูขาดกระเสือ
เฮ้ยบอยได้นี้มาแบบเป็นแบบธรรมดาว่ะ
ยังไม่
มันเหมือนจะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับเนี่ยไม่มีเอฟเฟกต์จริงด้วย น่าจะต้องเป็นกล่องบวกมั้ง เอ้ยเป็นขวดยาบวก
หรอ
แต่แบบเนี้ยมันน่าจะมีแวว
ไม่สวยพี่
TNT drop ลงมาเนี่ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว TNT มาแล้ว
แล้วผมไม่ระเบิดหรอ
มันเป็นระเบิดแตงโมโอ้โห
ตูมแตงโม
ระเบิด เออ
ว้าวสุดยอดไปเลยนะ
โอ้ยโอ้ย <laughs> ชุดก่อมันจะกันระเบิดบ้างไหมเนี่ย คือถ้าบอยได้ที่มันแบบพุ่มแบบเนี้ยบอยเตรียมรับกรรมได้เลยว่าบอยจะได้ระเบิด นั่นเนี่ย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวกูมีคำสั่งผิดเอ้ย อันตรายมากครับทุกคน Lucky Block นี้ถ้าใครจะเปิดก็คิดดีๆนะ
มึงรู้ว่าใคร เมื่อกี้กูใครเรียก creeper มา
ใคร
กู
ยิงทำไมอะครับ ว่ายเบด
ว้าวสวัสดีเพื่อนเราชื่อ creeper นะ
เอ้ยนัดเดียวไม่ตายต้อง2 นัด
จีกูพาเพื่อนมาหาเต็มเลย
เพื่อนเยอะเนาะ
แน่นอนดารา
มีคนครบด้วยเหรอ
creeper คือเด็กเราคนเดียวนะ
เอาไอ้รอเล่นรอเล่น <laughs> แล้วว่าเราควรรีบจบ Lucky Block นี้ได้แล้วนะครับผมเริ่มลำไยระเบิดแล้วมันเยอะเอ้ยหมวก diamond เฮ้ยแต่มันแค่เลเวล100เองอะไม่ดี
สู้250กูไม่ได้หรอกที่กูให้ไป
ได้กางเกงเลเวล250มาว่ะ
กูได้เสื้อกูขายแค่เสื้อเอ้ยในสุดมันก็มาไปพูดปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยว่ะ
เยี่ยม โอ้ย ฮะ บอยล้านล้านข้างบนมันตกมาแล้ว
อะไรวะ อะไรวะอย่างวะโอ้ my god ก็มันไม่ระเบิดหรอกก็คงไม่คอมทำให้คอมกูค้างนั่นแหละเพราะคอมกูแรงมาก
ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ อุ้ยได้ปืนมาอีกกระบอกหนึ่งปืนเดียวกันปะเนี่ย
เอ้ยมันบอก 7 8อ้าวค้างให้8แล้วก็ค้างมาแล้ว
ใช่ครับผม ยังไม่ค้าง
ค้าง
โอ้ชิต คือมันระเบิดใหญ่มากโอ้โห
<laughs> กูหนีก่อน เอากูไอ้นั่นตายแหละกูไอ้นั่นตายแล้ว
สุดยอดครับ อย่างอุ้ยดิไอ้นั่นมา
สปันบ๊อบกู
รองเท้าสอง <laughs> ระเบิดเยอะไปไหนเนี่ย
กูเกลียดตอนว้าว
โอ้บอย
พี่กูมาละล่ะกูไปแล้
บอยอย่าจุด
ว
อย่า
มึงมีคำพูดที่ทำให้กูไม่จุดได้ป่ะ
หักเงินเดือน <laughs>
ไปเพื่อนเราไปเปิดกันต่อเนี่ย
โอเคดีมาก
ไปเปิดไกลๆเลยเดี๋ยวมันระเบิดไปเพื่อนไป
<laughs> โอ้ทำไมอยู่ก็กลายเป็นคนดีอ่ะ
ก็เป็นคนดีแล้วนี่ก็พูดจุดทำไมแต่คอมค้าง
อ๋อ โอเคโอเค
เออ
ว้าย
ดีนะกูไม่จุดกูไม่เปิดตรงนั้นนะ
<laughs> ถ้าเปิดนี่บอกเลยว่าโดนแน่นอนนะครับ โอเคจริงๆตอนนี้เราขาดแค่เสื้อ200ไม่ได้ไป210นะเรายังไม่ได้เลย
กูครบแล้ว
เหรอดีจัง อุ้ย TNT นี่อีกละโอ้ย
ห้ามเลิกนะ
มากล่องสุดท้าย
ไม่ ได้กับกูเศร้าอย่าง
โอ้ยอ้าย
เฮ้ยโอ้ไม่
พี่จะหนวดแล้วจ้า
ไอ้ที่ไฟ
โอ้กูดับไฟก่อน <laughs> ประเด็นคืออยู่ข้างในก็ว่าคิดว่า TNT อะไร <laughs> โอ้โหสะใจสะใจเธอหรือยังเธออยากระเบิดแมปนักใช่ไหมตามสมใจเธอเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปเจอตอนที่เราจัดของเสร็จแล้วก็ไปสู้กับบอสกันเลยดีกว่าเอาละครับตอนนี้พวกเราก็จัดของเสร็จแล้วนะผมพอไม่จะไปสู้กับฟองน้ำกันแล้วนะครับผมก่อนที่เราจะไปสู้กันนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe พวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับผมส่วนช่องพี่บอยก็ใต้ description เหมือนเดิมเนาะ
เย้
โอเค
ไอ้ทีเปลี่ยนไปแล้วมันไม่พูดเร็วมึงเปลี่ยนไปมึงไม่พูดเร็วมึงเป็นใคร
อะไร เอ้าทำไมอ้าว <laughs> ไม่ใช่วันจุดแล้ว
มึงจะไปจุดทำไมอ่ะข้างล่าง
โอเคสู้กับฟองน้ำเลยบอยสู้กับฟองน้ำฟองน้ำโอ้ my god
ไม่ มียาโพชั่นมึงจะตาย
ยิงปืนใส่มัน
เจ้าอ่ะ
อย่า โอ้โหตอนนี้เรายิงฟองน้ำไปชิวเลยนะครับเนี่ยถามว่าลดไหมตอบเลยว่าไม่ลดเลยนะครับ
อย่า
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ใช่ช่วงโปรโมชั่นลดนะครับผมเขาเลยไม่ลดราคานะครับ <laughs> ไม่ตายเลยเหรอแต่กูลดนะ เลือดกูเนี่ยลดจะตายหาเนี่ย โอ้ธนูหน่อยธนูหน่อย
เก่าอะเก่าอะ
โอ้โหธนูธนูธนูโอ้โห
ว่ามึงเอาปืนยิงมันเถอะเชื่อกูมีประโยชน์กันเยอะเลย
บอยกูจะตายกูจะตาย
อย่านะ
โอ้
ก็มึงเสกพวกมันมา
กูเปลี่ยนจากสู้ไอ้นี่แล้วกูฆ่ามันแทนดีกว่าเนี่ย ฟองน้ำนี่แบบเราโหดมากนะคือแบบยูริยิงรัวมากคือแบบยังเอาพวกเราไม่ลงอะครับ โอ้โหเสียงฟองน้ำนี่แบบฉุดฉุด
เราเก่ง
ฉุดฉุด
เกินไปเว้ย
ฉุดฉุดโอ้ยมีดาบไหนไม่ระเบิดบ้างไหมเนี่ยมันระเบิดทุกดาบ
ตายแล้ว
เรียบร้อยครับถ้าตายเรามาสู้ต่อนะมาต่อเลย เอ้ย คือจริงๆอ่ะบอยเป็นอมตะนะเราไม่สามารถสู้บอยได้เพราะว่าบอยมันใส่ชุดเกราะครบเซตนะแต่คือเราขายแค่เสื้อไงมันเลยไม่ครบเซตนะครับผมเราไม่เป็นอมตะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ชนะกับฟองน้ำไปนะแต่ว่าเราแพ้กับบอยไปเดี๋ยวผมไม่เป็นไรนะไปคลิปหน้านะเราจะกลับมาทวงคืนบัลลังก์นะฮะ <laughs> เพราะว่าทุกคลิปแล้วก็ชนะมาจนเบื่อแล้วนะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้เราสองคนนี้ผมจะชอบพี่บอยและจีช่าเหมือนเดิมเนาะโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
ทุยทุยทุย